สวัสดีเด้อพี่น้อง ปองปายสุขุทุกคนลุงป้าอาอานาบ่าวนาสาว เอฟ ซี ผู้ติดตามสุดลาวสามัคคี ลาวสามัคคีสิได้ออกอากาศแล้วเด้อพี่น้องเด้อสวยแน่มื้อนี้ ลาวสามัคคีเก่งเด้ เมื่อคืนนี่เก่งพี่น้อง เขาทั้งเจาะทั้ง ทั้งแตกอยู่ในอันเดียวกัน รูดก็เลยว่ามันได้สุด ได้เต็มเต็มพุ่นบ่พี่น้อง ได้แตกหนึ่งเจาะหนึ่งอยู่อันเดียวกัน แต่ก็มาหลุด ได้ทุกเล่าเลยเนาะพี่น้องเนาะเก่งเมื่อคืนนี่ ดีใจน้ำพี่น้องผู้อดหลับอดนอนถ้าเบิ่งอยู่นำกันอยู่ ดีใจน้ำพี่น้องอยู่ อดหลับอดนอนเบิ่งนำกัน ได้เล่าสามัคคี ได้สตุงสตังได้ค่า ข้าวต้มขนมได้ค่า อันนั้นนำกันอยู่ที่เนาะพี่น้องเนาะ ค่าข้าวต้มขนมนำกันอยู่ เดี๋ยวบัดนี้ไปเบิ่ง ลาวสามัคคี ต่อเลยเนาะพี่น้องเนาะจักหน่อยกับเบิ่งลาวสามัคคีเบิ่งเวลาจักหน่อยกันเบิ่ง อันนั้นจักน้อยๆกัน จะไปเบิ่งลาวสามัคคีนำกัน มื้อ แรกนี่สิเป็นจังไดสิบ่แตกหลายกว่าเก่าอยู่บ่เนาะพี่น้อง หลายรายการก็เก่าเลยเอาไปเบิ่งลาวสามัคคีนำกันพี่น้อง มาเด้อพี่น้องบัดนี้ ผู้ติดตาม ลาวสามัคคีสุขุสุคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องตาขุนพารวยเด้อพี่น้องเด้อ ลาวสามัคคีวันที่ยี่สิบเก้า หมู่บ้านนี่เก่งขนาดเลยพี่น้อง แรงว่าน แตก แตกเจาะอยู่ลาวเดียวกัน อยู่ สามัคคี วี ไอ พี อยู่นำกันเลยพี่น้อง เอาก่อนจะไปเบิ่งวันที่สามสิบมือเดือนไม่กะเบิ่งของ วันที่ยี่สิบเก้าที่ผ่านมาก็เนาะพี่น้องนะแตกอยู่จังไรเนาะพี่น้องเนาะ ลาวสามัคคีวันที่ยี่สิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด คู่ลาวสามัคคีคู่วิ่งเด่นหนึ่งล่องสี่ เข้าสี่พี่น้อง เข้าสี่ ได้หกสี่รูดพี่น้อง ได้หกสี่รูด แล้วมาเล่าอาเซียน เล่าอาเซียน เด่นหกล่องเจ็ดกับเขาหกละลดพี่น้องเนาะเขาหกตัวเด่นละ หกได้ทั้งหลักลอยน้ำนี่พี่น้องได้ เขารูดหกสอง รูด แล้วก็มาเล่าสามัคคี วี ไอ พี เด่น เด่นสามล่องสอง เขาสองสะเป็นสองสามพี่น้อง สองสามเป็นตัวกลับพี่น้องแล้วก็มาแตกหนึ่งเก้าตรงๆแตกบนหนึ่งเก้าตรงๆแล้วก็มา เขาตัวกลับสองสามเป็น สองสาม ตัวกลับ สามสองเป็นสองสามตัวกลับ แตก กับเจาะพี่น้องอยู่นำกัน อันเดียวกันเนาะ แล้วก็มาลาว วี ไอ พี เด่นเจ็ดล่องศูนย์เข่าศูนย์พี่น้องได้ศูนย์หนึ่งลูด แล้วก็มา ลาวสตาร์ วี ไอ พี ลาวสตาร์ วี ไอ พี ก็เด่นหกล่อง เด่น หกล่องเจ็ด เข้าเจ็ดพี่น้อง ได้เจ็ดศูนย์ บ่แม่นไหม ลาวมาลาวสตาร์ วี ไอ พี เด่นหกล่องเจ็ด เข้าหกพี่น้องลืมเบิ้ง <laughs> เข้าหกได้สองหกหลุด แล้วมาลาวกาศาสตร์ เด่นเจ็ด ล่องซีได้เจ็ดแล้วพี่น้องเข้าเจ็ด ได้เจ็ดศูนย์หลุดเขาหมดเลยพี่น้องเต็มเต็มเลยเอาพี่น้องโอ้หลายยายห่างเวลาไปหลายแล้วไปเบิ้งวันที่สามสิบเลยเนาะพี่น้องเนาะ วันที่สามสิบกันยาสองพันห้าร้อยหก สิบแปดเป็นตัวไหน ยับกล้องจักหน่อยก่อนพี่น้อง กล้องอยู่ไกลโพด ไกลมือ ลาว สามัคคีวันที่สามสิบกันยาสองพันห้า ร้อยหก สิบแปดมือสิ้นเดือนพอดีพี่น้องมือนี้ จับคู่ หกหนึ่ง หกเจ็ด เก้าเจ็ด วิ่ง เก้าเจ็ด วิ่งเก้าเจ็ด กลมเก้าเจ็ด ล่องหกเจ็ดล่องหกหนึ่ง คู่วิ่ง เด่นเก่าล่องเจ็ด ลาวอาเซียน ลาวอาเซียน จับคู่ อาเซียนจับคู่ สองสาม สามสี่ สามศูนย์ วิ่ง สามศูนย์ วิ่งสามศูนย์ กลมสามศูนย์ ล่องสามสี่ล่อง สองสาม คู่วิ่งเด่นสาม ล่องศูนย์ ลาวสามัคคี ลาวสามัคคี มัคคี วี ไอ พี จับคู่ ศูนย์ห้า หนึ่งห้า สี่ห้า วิ่ง หนึ่งห้า วิ่งหนึ่งห้า กลมหนึ่งห้า ล่องศูนย์ห้า ล่องสี่ห้า คู่วิ่งเด่นห้า ล่องหนึ่ง ลาว วี ไอ พี ลาว วี ไอ พี ลาว วี ไอ พี จับคู่ หนึ่งสอง สามสี่ สามสี่เก้าหก วิ่ง เก้าหก เก้าหกวิ่ง เก้าหกกลม สามสี่ร่อง หนึ่งสองร่อง เก้าหกกลม เด่นหกร่องเก้า ลาวสตาร์ ลาวสตาร์ สตาร์วี ไอ พี จับคู่ ห้าเจ็ด ห้าศูนย์ ห้าแปด วิ่ง หาศูนย์ วิ่งหาศูนย์ กลมหาศูนย์ ล่อง หาเจ็ดล่องหาแปด วิ่งเด่นหา ล่องศูนย์ ลาวกาชาด ลาวกาชาด จับคู่ เจ็ดไอศูนย์สี่ เจ็ดสอง หกเจ็ด วิ่ง หกเจ็ด หกเจ็ดวิ่งกลมหกเจ็ด ล่อง เจ็ดสองล่องศูนย์สี่ คู่วิ่ง เด่นเจ็ด ล่องหก แล้วพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้ว เอาไปลุ้นโชคกัน ลาวสามัคคีวันที่ สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จับคู่ หกหนึ่งหกเจ็ด เก้าเจ็ดวิ่งเก้าเจ็ดกลมเก้าเจ็ดล่องหกหนึ่งล่องหกเจ็ด คู่วิ่งเด่นเก้าล่องเจ็ด ลาวอาเซียนสองสามสามสี่สามศูนย์วิ่งสามศูนย์กลมสามศูนย์ ล่องสองสามล่องสามสี่ คู่วิ่ง เด่นสามล่องศูนย์ลาวสามัคคี วี ไอ พี ศูนย์ห้าหนึ่งห้า สี่ห้าวิ่งหนึ่งห้ากลมหนึ่งห้า ล่องศูนย์ห้าล่องสี่ห้าคู่วิ่งเด่นห้า ล่องหนึ่ง ลาว วี ไอ พี หนึ่งสองสาม สามสี่ เก้าหก วิ่งเก้าหกกลมเก้าหกล่อง หนึ่งสองล่องสามสี่คู่วิ่งเด่น หกล่องเก้า ลาว วี ไอ พี ห้าห้าเจ็ด ห้าศูนย์ ห้าแปดวิ่งห้าศูนย์กลมห้าศูนย์ล่องห้าเจ็ดล่องห้าแปด คู่วิ่งเด่นห้าล่องศูนย์ กาชาด ศูนย์สี่เจ็ดสอง หกเจ็ดวิ่งหกเจ็ดกลมหกเจ็ด ล่องศูนย์สี่ล่องเจ็ดสองเอา คู่วิ่งเด่นเจ็ด เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ ให้โชคๆมันๆกันได้พี่น้องเด้อให้เฮงปังๆกันเงินให้น้องท่องให้ไหลบ่เก็บบ่จนกันพี่น้อง ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง พ้อกันอีกวันที่หนึ่งตุลาคมละพี่น้องบัดนี้สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี